ยายสวัสดีค่ะ
สนามไหนสนามปูนนะ
สนามปูนฟุต้ซอล
โอ ลูกชายน่า
ก็กำลังจะเข้าไปเอาคน
อ่า
โอ้ยบอลลื่น
เหยียบบอล
ก็ไปเลย แล้วทำไงนะแม่ไม่หยาบอ่ะเอาแล้วมันเป็นยังไงคะแข้งข้าเนี่ย
ไม่ วันนี้มีคนล้มทั้งสามคนตอนแรกที่คนก็ล้มแล้วก็ได้แค่แบบนี้มา แล้วแล้วคนหนึ่งก็ล้ม
แล้วพวกข้าวพวกเข้าอ่ะ
ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าพลิกเพื่อนอีกคน เพื่อนอีกคนข้อเท้าพลิกอุ้ย
แล้วพวกข้าวมีแพ้ปะ พวกข้าวมีแพ้ปะ
เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อน
มีแพ้ปะ
แต่เหมือนมีแต่นะฮะ
แม่น่าจะซ้ำแน่นอนเนี่ยทำไมเอากระเป๋ามาลูกวันเนี้ย
หมอตอ
นะ
ทำไมวันนี้เอากระเป๋ามา
มีการบ้าน เยอะ
เอาเลย
หยุดพรุ่งนี้หยุด
นโมโน
พรุ่งนี้วันเสาร์
น้องอินโดนอยนี้
เป่าให้น้องพีดิ
ล้มครับ
เป่าให้น้องพีดิ
มาจะ ง่วงไหนแล้ว
อะไรลูก
พ่วงให้แล้ว
ร้องไห้แล้ว
น้องน้องท้องจะแตกนะลูก
ระวังน้องง่ายท้อง ระวังน้องง่ายท้อง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่ไหวผมยาวหรือว่า จะไว้ผมยาวล่ะ
ไว้แล้ว
ไว้แล้ว ยาวได้แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่หนูอยากได้เน็ตตอนนี้หนูติดต่อใครไม่ได้เลย
เอาตังค์มาตัดผมไหม
เรื่อง
น้องกรีดน้องเป็นไรเมื่อกี้เนี้ยเอาเลยอ่ะเดิน
ไปนู่นเหมือนกันดู
มาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ
พี่
พี่อะ
มันบอกเดี๋ยวไปดูก่อน อุ้ยทำไมนะ
โอ้ย
เขากลับมารันวงการอีกแล้วนะคะ
สำลัก อ่ายำกินเองด้วยเนี่ยกินจะเต้
ปาก
เดี๋ยวทับตีเอ้า อืมอืมจัง
อันนู้นน่ะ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 มาน่ะโอ้น่ะมาละโอ้น่ะมาละมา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 
นานแล้วนะแม่ นานแล้วนะ
มามามา.